พุดเดิ้ลยุพดีเสริมดวงสุดปังขอรำถวายองค์พระแม่ ณ ซุ้มลานบุญบารมี งานนวราตรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมควงหนุ่มแพทมูเตลูก่อนเตรียมตัวเดินทางไปประกวด Miss Global Thailand สองพันยี่สิบสอง ในวันที่ เจ็ด แปด และ เก้า เดือนตุลาคมนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ปีนี้เป็นเป็นเป็นปีที่เอ่อพุดเดิ้ลแบบจัดเต็มมากเพราะว่าเราก็แบบเราเป็นคนสายมูอะเนอะเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนชอบมูมากแล้วเราก็พุดเดิ้ลเนี่ยก็มูกับร้านแม่จุ๊บอะคือต้องต้องต้องพูดเลยว่าแม่จุ๊บเป็นคนสามารถเปลี่ยนชีวิตให้ให้ให้พุดเดิ้ลเลยจากพุดเดิ้ลเป็นคนแบบธรรมดาจนจนสามารถเป็นให้คนมินเป็นคนรู้จักได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพุดเดิ้ลก็ทำเตรียมการแสดงมาให้แม่จุ๊บเพื่อเป็นการทำพิธีให้กับพระแม่ที่เป็นพุดเดิ้ลนับถือนะคะก็ก็ก็จะเป็นองค์พระแม่กาลีนะคะแล้วก็วันนี้พุดเดิ้ลก็ได้พาน้องชายมาด้วยให้มามูด้วยนะคะ
ค่ะ จริงๆส่วนตัวแพทเชื่อเรื่องมูเตลูมากน้อยแค่ไหนคะ
เอ่อเชื่อเชื่อพอสมควรเลยครับเพราะว่าผมคิดว่าการมูคือการทำให้ตัวเองมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นด้วยครับแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วก็มั่นใจในเหมือนมีแรง support อีกอย่างหนึ่งอะครับผม
ปกติเรามูปะ
<chuckles> ก็มูบ้างอะครับผม
แต่พอมาอยู่กับพุดเดิ้ลก็พุดเดิ้ลก็พามูเลย
พามูหนักมากค่ะต้องต้องบอกว่าพามูแบบหนักมากทุกอย่างคืออะไรที่แบบว่าเราเป็นความเชื่อเนอะคือมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนอะแต่เราเชื่อไงเราเราเราเชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ใครไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่คือเราเราก็บอกน้องบอกว่าเออเราต้องมูแบบนี้นะเราต้องทำแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พามู <laughs>
เห็นบอกว่ามูถึงขนาดที่แบบว่าในเรื่องของการประกวดด้วยเลย
ด้วยค่ะเพราะว่าเราเราก็คือนอกนอกจากจะเป็นศักยภาพในตัวของน้องแล้วทุกอย่างแล้วเราก็สวยห้าสิบดวงห้าสิบต้องพูดแบบนี้ดีกว่าขอยืมคำพี่ฟิล์มมาพูดสวยห้าสิบดวงห้าสิบคือเรื่อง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 ดวงเรื่องความเชื่อพุดเดิ้ลก็ก็มูหนักอะเรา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 ค่อนข้างที่จะต้องคาดหวังคาดหวังน้องเพราะว่าเพราะว่าเราก็อยากให้น้องได้แบบทำเต็มที่ให้มีศักยภาพทำเต็มที่อะค่ะพี่กั๊ต
จริงๆเวนี้ประกวดเมื่อไหร่นะคะ
เอ่อจะประกวดวันที่เจ็ดแปดเก้าค่ะเจ็ดแปด
ที่เจ็ด ถึง
เดือน
เก้าเดือนตุลาคมนี้แล้วค่ะ
เดือนตุลาคม
ค่ะ
อีกสองวันก็ก็จะบินไปที่เชียงใหม่แล้วค่ะก็เอ่อวันวันวันที่แปดใช่ไหมคะจะเป็นรอบ prelim วันที่เก้าก็จะเป็นวันที่ประกวดจริงรอบ
รอ final
final แล้วค่ะ
แปลว่าวันนี้ก็พาน้องมามูก่อนที่จะลงเวที
ใช่ก็พาน้องมามูก่อนที่จะเราจะบินไปขึ้นเครื่องแล้วก็จะไปร่วมกิจกรรมกับทาง Mister Global Thailand นะคะก็อยากให้ให้ทุกคนนะคะก็สนับสนุนน้องเขาด้วยนะคะพุดเดิ้ลก็เป็น พี ดี จังหวัดภูเก็ตเนอะน้องก็ลงจังหวัดภูเก็ตนะคะ
จริงๆโดนเมาส์แรงมากเขาบอกว่าย่องหาเอ่อเจ้าของเวทีเพื่อที่จะล็อกมงเลย
โอ้ยจริงๆไม่ได้ย่องเลยค่ะเรา
มีคนเห็นว่าเราไปเจอเขามาใช่ไหม
เราเจอหลายคนมากพี่ตอนวันที่เราไปเจอกันอ่ะคือเราไปเจอที่เชียงใหม่ค่ะเพราะว่าพุดเดิ้ลไปร่วมงาน Mister Global เชียงใหม่แล้วเขาก็เชิญ
ค่ะ
พี ดี แต่ละคนแล้วก็เชิญน้องๆผู้เข้าประกวดแต่ละจังหวัดก็ไปร่วมด้วยค่ะคือเราเราไม่ได้ไปกันแบบเป็น private หรืออะไรเงี้ยเราเราไปกันหลายคนเราเป็นเป็นกลุ่มมากเลยค่ะตอนที่เราไปเจอกันค่ะ
ซึ่งแสดงว่าเราไปเจอจริงเนาะ
เราไปเจอจริงค่ะไปเจอจริงๆแล้วก็เขาเป็นเจ้าของจัดงานนะคะเป็นเจ้าของจัดงานเขาก็มาดูแลในในส่วนของเวทีว่าเออจังหวัดไหนที่แบบจัดงานหรือจังหวัดจังจังหวัดไหนจัดงานเนี่ยเขาก็จะมาดูแล support ให้อะไรเงี้ยเราก็บังเอิญได้ไปเจอกันพอดีค่ะ
หากว่ามงขึ้นมาจริงๆกลัวเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไหมว่าเราล็อกมง
ถามว่าถ้ากลัวเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไหมมันมันก็ มันก็ต้องถามว่ากลัวไหมแล้วพุดเดิ้ลไม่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 ได้กลัวนะเพราะเราเราก็เราเรามีคำตอบอยู่แล้วว่าศักยภาพน้องไปไปไปถึงมงไหมก็ถามว่าถึงมงไหมพุดเดิ้ลว่าถึงมงนะเพราะว่าตอนนี้เตรียมร่างกายฟิตร่างกายมาเต็มพร้อมมากแล้วก็ พุดเดิ้ลให้เรียนแบบเรียนหนักมากตั้งแต่เช้ายันค่ำเช้ายันค่ำสามวันเนี้ยถึงเที่ยงคืนเรียนแบบอัดเรียนแบบอัดเลยเราเราไม่อยากให้แบบ
ถึงเที่ยงคืนทุกวันเลย
ไม่อยากให้คมเป็นคอรหาว่าแบบว่าอุ๊ยทำไมไม่สมมงเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าสมมติมีคำวิพากษ์วิจารณ์มาอะไรเราพุดเดิ้ลถามว่ารับได้ไหมเราก็รับได้ค่ะ
จริงๆกระแสค่อนข้างแรงกว่าจังหวัดอื่นเลย ใครๆก็พูดถึง Mister Global ภูเก็ต
เพราะเออเพราะว่าเราคือเราด้วยความที่เป็นเราอ่ะพี่พี่พี่การเข้าใจด้วยความที่เป็นพุดเดิ้ลพุดเดิ้ลพุดเดิ้ลเป็นเป็นเป็น พี ดี จังหวัดภูเก็ตใช่ไหมคะเราก็ โปรโมทอ่ะแล้วก็โปรโมททางน้องอ่ะแล้วก็แบบเออช่วยโปรโมทน้องหน่อยนะฝากเนื้อฝากตัวน้องๆหน่อยฝากตัวแบบว่าทางพี่ๆเออเพื่อนๆหรือว่าทางเพจต่างๆอะไรเงี้ยก็ก็จะเห็นรูปน้องเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมพุดเดิ้ลถามจริงถูกใจอะไรน้องอะทำไมถึงแบบว่าเราทั้งผลักทั้งดันขนาดนี้เลย
ถามว่าถูกใจไหมคือจริงๆแล้วอ่ะเอ่อพุดเดิ้ลอ่ะเป็นแฟนคลับเขานะคะอยู่ในดอมของเขาแล้วแล้วก็พุดเดิ้ลเห็นศักยภาพของเขาคือในวันในวันที่เขาไม่ได้อ่ะไม่ได้อ่ะเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่าอุ๊ยทำไมเราไม่ได้อย่างเงี้ยแต่เขามาพัฒนาพัฒนาตัวเองเขาบอกว่า
อืม
พี่ไม่เป็นไรเวทีนี้ผมไม่ได้เดี๋ยวผมไปเวทีต่อไปเพราะว่าเขามี passion ในการที่แบบว่ากระหายมง
อืม
คือคือพุดเดิ้ลเห็นเขาแบบกระหายมงมากคืออยากจะประกวดมากพุดเดิ้ลโอเคสนับสนุนแล้วก็พุดเดิ้ลก็พร้อม support เขาก็มาปรึกษาพุดเดิ้ลพุดเดิ้ลก็เห็นเห็นแววเขาบอกว่าโอเคแพทยังสามารถไปต่อได้เราก็อยากจะสนับสนุนน้อง
อืมอย่างนี้คือพุดเดิ้ลเองอยู่ในด้อมน้องก่อนแสดงว่าก่อนหน้านี้พุดเดิ้ลก็ต้องรู้ถึง feedback ในตัวของน้องที่ว่าน้องโดนอะไรมาบ้างจากทั้งเวทีเก่า
ค่ะ
ทั้งในเรื่องของแบบว่าเอ่อทั้ง performance การเอ่อการพูดบุคลิกภาพอย่างเงี้ยทำไมเรายังถึงตัดสินใจที่จะมาปั้นน้องอีกอะ
ค่ะ เพราะว่าน้องน้องเป็นคนที่มีศักยภาพไงพี่พี่พี่คือ พุดเดิ้ลเห็นน้องคือแบบว่าโอเคน้องยังปั้นได้น้องยังสามารถไปต่อยอดได้ถึงจะมีกระแสด้านลบมาต่างๆนานาอะไรอันนี้ตอนนี้พุดเดิ้ลไม่ได้ไม่ได้สนใจนะครับเพราะว่าอดีตมันมันมันผ่านไปแล้วค่ะคือเราต้องมาอยู่กับปัจจุบันเราต้องมาทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ไม่ว่าอดีตมันจะผ่านมาเป็นยังไงอะค่ะแล้วก็เราหนูพุดเดิ้ลอะบอกน้องตลอดว่าพุดเดิ้ลก็เคยเจอเหตุการณ์ที่โดนแบบโดนอะไรมาบ่อยๆอย่างเงี้ยคือเรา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 เข้มแข็งแล้วไงเราก็บอกเราก็บอกน้องน้องก็มาปรึกษาตลอดพุดเดิ้ลก็บอกน้องบอกว่าเออแพทเราต้องเข้มแข็งนะคือในเมื่อเราก้าวเข้ามาแล้วอะเราต้องเราเราเราตอนนี้เราเราก้ำกึ่งในเป็นคนคนของสาธารณะแล้วเราก็
อืม
อยากเอออยากให้น้องแบบเข้มแข็งแล้วก็มั่นใจในตัวเองแล้วน้องก็ทำเต็มที่แล้วน้องก็มั่นใจในตัวเองมากค่ะ
ในฐานะ พี ดี ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนได้เชียร์น้องแพท
ใช่ค่ะก็ในฐานะ พี ดี เอ่อ Mister Global ภูเก็ตนะคะก็อยากจะฝากถึงพี่ๆเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ทางแฟนเพจนางงามทุกๆท่านด้วยนะคะก็อยากฝากนะคะก็ Mister Global จังหวัดภูเก็ตนะคะก็จะน้องแพทนะคะก็จะเดินทางเอ่อไปประกวดในวันที่ เจ็ด แปด เก้า ที่เชียงใหม่นะคะก็เอ่อเป็นรอบ final วันที่ เก้า นะคะที่เอ่อรวมรวมทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะคะที่เอ่อ Mister Global Thailand นะคะก็อยากให้ทุกท่านทุกคนนะคะก็สนับสนุนน้องด้วยนะคะให้ให้น้องฝากด้วยให้น้องฝากด้วย
อ่ะแพทฝากหน่อยว่าเราจะสามารถลบคำสบประมาทที่หลายๆคนเขาแบบปรามาสเราไว้เยอะเลย
ครับ ก็อย่างแรกเลยก็คือคิดว่า มันเป็นบทพิสูจน์ของผมนะครับ แต่ละเวทีผมสามารถพัฒนาตัวเองได้มากขนาดไหน แล้วก็เวทีนี้ผมคิดว่าผมน่าจะไปถึงมงได้ แล้วก็ศักยภาพของผมน่าจะทำได้ในในระดับที่ดีมากพอสมควรเลยครับผม
พร้อมรับกับคำวิพากษ์วิจารณ์นะ
พร้อมรับมากครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม